ถึงถึงแล้วเรามาต่อที่คั่วไก่คั่วสิ้นไก่นี่
แต่เว้ยแต่เว้ยไม่ได้มีเดียวเลยคิดกันให้ทำได้น้ำจำคิดค่ะ
อืมนี่เนื้อตีนไก่ตีนไก่หมูสับ เปิดหม้อค้างไว้ ก่อนที่ เราล้างครก มักหุ่งต้มจืด
แต่เว้ยไม่ได้มีเดียวกันไม่ได้
มีเป็นติดล้วนล้วน
มีได้กับมาแจ้งโอ้ โดน
จะเอ๋รอนานบ่ทุกคนเขาคั่วไก่ตื่ม เนื้อไก่เนื้อไก่ฝีมือสาวเมียนเนี่ย อ๋อมาทองน้ำมันน้ำมันหมูเด้อคนเผาเมียนส่วนหลายส่วนหลายคนเผาเมียนนี่จะกินน้ำมันหมูเด้อเพราะว่าเพราะว่ามัก มักเฮ็ดหีดเฮ็ด เฮ็ดหีดตลอดเนาะเพราะว่าคาวูแล้วก็มีน้ำมันหมูหลายหลาย ใส่ลงไป
มันบนหน้าจอที่เขียนเลย
เตรียมผักหอม หอมกระเทียมกับหัวสีไข่
มันออกเต็มเลยนะ
มันจะไม่ไหนนะ นี่คั่ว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 ให้มันหอมหอม คั่วให้มันหอมหอม แล้วก็เอา มันนี่คั่วหอมหอมเราก็เอาเนื้อตีนไก่ที่เราสับสับสับเป็นชิ้นชิ้นชิ้นมาเทลง ตามด้วยเกลือ เขากินเกลือไทยเด้อ ตามด้วยขนอ ผงชูรสใส่หลายแซ่บหลาย เอาก็ใส่ไฟอ่อนๆค่อยๆคั่ว เราก็มาซอยมะเขือท้า มะเขือซื้อมาจากร้าน นี่ง่ายๆมาเอาแป้งมา เอาเกียง
ยังยัง
ย่างแย่งมีตัวแย่งภาษาลาวบ่จักอันเอิ้นว่าหยังบ่ฮู้ อ่ะดูกันนะเดี๋ยวเขาไปอ่ะ ซอยมะเขือใส่
แต่เว้ยเอ็นเพิ่นก็ต้องหวานเลยหวานเลยละหวานเลยว่าเอ็นลูกเป็นหนักเลย
นี่หวานเลยหวานเลย
แต่คนนี้
นี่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 มาพูดติดตามช่อง ช่องของแตงโมถูกบล็อก คนติดตามเยอะมากช่องของนางน้องสาวแตงโม
มันกับพี่มาเขียน
นี่แหละ
มันจะก็เป็นใจวะ
อันนี้แหละไอ้มารวมทั้งหมดนะเที่ยวไหนเนี่ยแสนหนึ่ง
มักแตง มักแตงโออะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างมักโม
มันก็วันก็ลงนะว่าสิวะ
นี่ ก่อน
จู้จะซื้อโอ้
มักแตงโมมักโอมักส้มโอนั่นนี่ก็ได้เหี่ยวใช่ไหม
มักแตงลายบอก เอาก็ใส่ผักหอมหอมป้อมกับหอมหอมอะไรวะ อันนี้ หอมบัว ซื้อมาเด้อซื้อมามัดละห้าพันได้บักหลาย ใจไล่แสบไล่เด้อ จิ้วล้างไว้ล้างไว้ท้าไว้ล้างไว้ก่อน มะเขือเทศจะใส่เป็นหน่วยเดียว เดี๋ยวเราจะไปเด็ดมาห้อมแปน เราจะเอานี้ไปล้างก่อนโอ้ จะจริงๆ จะเอ๋ทุกคนมาเด็ดมาหอมแป้นกันเลย เราจะมาเก็บใบหอมแป้งใส่คั่ว คั่วตีนไก่ อันนี้ก็จะปลูกอยู่หน้าบ้านหน้าเฮือนเนาะ มีแต่ปลูกไปได้หดน้ำเด้อ เก็บได้แล้วนี่เก็บได้น้อยหนึ่งบ่เก็บไว้หลายบ่เขาจะบ่เก็บหลายเราเก็บไว้น้อยเดียว เอามาเก็บกัน เอามาเก็บกันน้อยหนึ่ง อืมหอม หอมแท้หอมหวาน เมื่อกี้เมื่อกี้นั้นซอยมะเขือเผ็ดคือล้าง หอมหน้าหมดเลย
บางเครื่องครับนอน
โอ้แซ่บนะ
มันเจ็บมันจะมาจื้อนะ
ยังยังบ่ทันได้ตำ อยากโคอีกแล้ว ชิมเบิ่งก่อน
โอ้แต่แต่อันหอน
คือว่าจาง ใส่เกลือหน่อยหนึ่ง ลืมใส่แป้งนัว นี่ ใส่ผักหอมลงไป ออกมาหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ แต่ว่าแซ่บเด้อ ทุกคนมากินข้าวนำกันเด้อ
กินข้าวเด้อกินข้าวเด้อเอาเด้อ
เมนูเฮ็ดมาเป็นแบบนี้เนาะแซ่บบ่มันๆ
ตอนน่ะ กินกินเด้อ
อีแม่ว่าอีแม่กินตีน
งามน่ะ เห็นได้งามน่ะ กับตาต้องนะกว้าง
หม้อก็หม้อดำดำ
มันกับนั่นที่เตียวนั่นที่จะยืดไหลไหล นั่นจะจิ้วนั่นจะติดไหลไหลไหลจะแซ่บแซ่บ